เอ็มมานำฟังหมอลำอย่าลืมฝาเอ็มดื่มเลยเอ็มร้อยห้าสิบดื่มเลยเอ็มร้อยห้าสิบอย่าพอกระซิบฝาเอ็มมีค่าให้คนฝามาหน้าหานหมอลำสิบบาทขอย้ำเอ็มร้อยห้าสิบสิบบาทขอย้ำเอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแถมยังลุ้นทองเศรษฐีรวยทองโดยเอ็มชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ กะจังว่าน้ำฝ่ายเอ็มร้อยห้าสิบมาคอยมาลุ่นทองแน่มางานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแท้แจกสุขคืนดื่มเอ็มแล้วซืนฟังหมอลำลองป๋ายังลุ้นทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบให้รวยเด้อ
ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบขอให้รวยทุกคนเด้อ
เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำพอเอ็มแจกทองประจำพอเอ็มมาแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแถมยังรวยทองเศรษฐีรวยทองโดยเอ็มชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ กะจังว่าน้ำฝ่ายเอ็มร้อยห้าสิบมาคอยมาลุ่นทองแน่มางานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแท้แจกสุขขึ้นดื่มเอ็มแล้วซืนฟังหมอลำลองป๋ายังลุ้นทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบให้รวย เด้อ
หนุ่มๆเอ็มร้อยห้าสิบเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะ สาวๆเอ็มร้อยห้าสิบ ปรบมือให้กับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยมอบโชคให้กับแฟนคลับในวันนี้ครับ
คือจังผมประกาศไว้แล้วว่าหัวคำพี่น้องครับวันนี้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ผู้ให้การสนับสนุนหลักครับแจกทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่นั่งอยู่หน้าห้านแล้วก็พี่น้องที่ส่งซื้อเข้าไปในฝามองหันนะครับหยอดลงในกระปุกนะครับพี่น้องเตรียมตัวนะครับท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจาก เอ็ม ร้อยห้าสิบ ครับจะให้หัวหน้าบอยเป็นคนจับรางวัลนะครับ
ครับ
รางวัลแรก ทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจาก เอ็ม ร้อยห้าสิบ จะเป็นของใคร
ลุ้นลุ้นลุ้น
แจ็คกี้พี่ไม่อยากได้
น่ะ เจ้าทรงยุติแกกี้
มันจองสีฟ้าพุ่นกูกินจนว่ากูสีเหลืองมันหล่น
นั่น
บ่ได้นอน
เอาพี่น้องครับมาฟังชื่อนะครับลายคนแรกนะครับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทเป็นของคุณ
นามสกุลจังขุนทศนะครับ คุณจิติมาศจังขุนทศครับ
ใส่ละ
ศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เชิญบนเวทีนะครับ
มาเลยไอ้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
นับหนึ่งถึงสามถ้าไม่แสดงตัวจกใหม่นะครับ
มาเร็วมาเร็ว
คุณจิติมาศครับหนึ่ง
มา
เห็นแล้วอยู่ตั้งคุณ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วมาแล้วครับ
เจอแล้วนะครับกฎกติกามีอยู่ว่าเฮาจะแจกทองเฉพาะคนที่นั่งอยู่ในงานหมองนี้
จ้า
ครับ
แล้วก็ไม่มีการรับแทนกันนะครับผัวรับแทนเมียบ่ได้เมียรับแทนผัวบ่ได้จะต้องเป็นเจ้าตัวเท่านั้นนะครับทองคำมูลค่า
จ้า
ห้าพัน บาทรางวัลที่สองจะเป็นของใคร
ล้วนล้วน
แจ็คกี้
โอ้ยสาทรงสีฟ้าหนึ่ง
มันกูก็อยากได้เนาะ
ทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นของ
ไปเอา อีแจกเด้ออีแจกเด้อ
โอ้ลุ่นไหลยังวะพี่น้องครับ
มาจากตำบลสำโรงพลันอำเภอไพบึงจังหวัดศรีสะเกษ
ใส่ละยกมือใส่แม่ผู้ใดมาจากไผ่บึง
ผู้โชคดีได้แก่คุณปรมินทร์ศรีรัตน์นะครับ
นี่ข้างหน้านี่
เชิญครับเชิญบนเวทีเลยนะฮะ
ไปไอ้ขึ้นมา
อ่ะแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับ
คนแม่ เอาจีจ้าข่อยมันบ่โปร่งใสปานใดหยอกหยอกหยอกคนแม่
ยอกอีกยอกอีกยอกอีก
ซื้อข่อยสีฟ้าพุ่นมันจะบ่ถือของข่อยได้ติเดี๋ยวนี้ ห่วย
เรามาหาผู้โชคดีท่านที่สามได้รับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นของใคร
โจกเลิกเลิกโจกเลิกเลิก กูเบิดซีดแล้วล่ะกูว่า
เป็นอย่างคือสิเบิร์ดสิทธิ์
สีฟ้าบ่ถือจักอันเนาะ
พี่น้องครับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นของคุณ
แจ็คกี้แจ็ค
แจ็คกี้
ที่สองท้อง
รุ่นซอยกูนะ
รุ่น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 
เออเออ
คุณแจ๊โอ้
โอ้ย
คุณแจ็คดิ
โอ้ยพอไงนี่ตัว
คุณอภิสิทธิ์รวงทองนะครับศูนย์แปดสองสองสองศูนย์แปดเจ็ด
ใส่ละ เอามามา
เสื้อแดงเสื้อแดง
เก้าสาม
มามามา
คุณอภิสิทธิ์รวงทองนะครับ
มา
เร็ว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 ซุ่ม
มาป้าป๋า
นามสกุลนี่ต้องมาจากอำเภอวังหิน
ซีเมนตี้
ฟังหินรวงทอง
ปีที่ผ่านมาเพิ่นเป็นเจ้าภาพเฮาอยู่
เร็ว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 ซุ่มดวงช่วยยับออกเนี่ย
แต่ว่าอาจจะบ่เป็นคนเดียวกันเด้อนามสกุลเดียวกันซื่อๆ
เร็วเร็ว
นะครับขอเชิญนะครับเชิญบนเวทีเลย
ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทส่องแสงซุปเปอร์สโตร์จำกัดจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณกฤษณัททองตันวะ วรพัฒน์นะครับหรือว่าเฮียท็อปนะครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับ
นี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยได้โศกสองสั้นได้เทิง
แมน
กินเอ็มร้อยห้าสิบได้มวนซื้อโน้เซลยังได้ท่องกลับเคลื่อนเมื่อบ้าน
ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่พี่น้องไปเบิ้งหมอลำนะครับปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อีสานนครศิลป์หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องขนฝาเอ็มลอยไปจากบ้านก็ได้
เออ ค่ะ จากบ้านไปเขียนซื้อหนางานหยอดลงกระปุกจำขึ้นใจ เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองทุกงานหมอลำ
หรือว่าที่พี่น้องที่เขียนไปตาบ้านก็ได้
แมนค่ะ
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ไปหอดไปหอดบูธกิจกรรมแล้วก็ย้อนลงไปในปุกเลย
แมน
พี่น้องผู้ใดบ่ได้บ่ต้องเสียใจนะคะฟ้าที่อยู่ในกองเนี่ยเฮาสิบ่ถิ่มเด้
ครับ
เฮ็ดหยัง
เฮาสิส่งไปจับรางวัลใหญ่นะคะ มูลค่าเป็นล้านรอฟังเสียงโทรศัพท์
โอ้
หมายความว่าอันฝาจะได้หนีไม่ได้ทิมจักฝา
บ่ได้ถิ่ม
ถูกต้อง
เอาไปจับรางวัลที่กรุงเทพอีกพี่น้องอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำแบบนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ด
แน่คนดวงบ่ดีเด้
คนดวงช่วยไปเก็บเห็ดนั่งเหยียบขี่
ขี่ผู้ใด
ขี่ซุ่มดวงดีเขาไปขี่ไว้แท่นเห็ด
เอาพี่น้องครับแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับพี่น้องไปเบิ้งหมอลำใจเกินร้อยเบิร์รุ่นมีโอกาสมาหาพี่น้องพี่น้องขนฝาเอ็มลอยมาเด้อพี่น้องกินเอ็มลอยแล้วเก็บฝาไว้หาหมอทีมเด้
ไปท้อง เก็บฝาไว้จะเฝ้าทีมที่ขวดละทีมโลดไปขายขายขี้เกียมโลด
แต่ว่าคันเขากินเขาต้องไปกินอยู่บ้านห้ามกินอยู่ร้านค้าเพราะว่าแม่ค้าจะขอขวดไว้
พ่อเอาไปตะขาย
ขอบพระคุณครับ
ไว้ตาใครอัน
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีกับผู้โชคดีนะครับปรบมือให้กับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ครับ
ร่วมเดินทางสืบสานศิลปวัฒนธรรมร่วมกับหมอลำใจเกินร้อยสำหรับฤดูกาลนี้และก็ยังใจดีมอบโชคให้กับแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันเป็นที่ฮักที่คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนะครับโดยเฉพาะศรีสะเกษนี่ไปใส่กับบ่ลืมจักเถื่อ
แมน
หมอลำใจเกินร้อยตั้งวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าภาพแรกนี่ไปจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่แจ้งเกิดให้กับบอยศรีชัยแล้วก็มีงานต่อเนื่องมาจนฮอดปี
ค่ะ
ค่ะ
ที่แปดหากพี่น้องบ่เบิงบ่แง่งก็คงจะบ่มีมือนี้ครับห้องเพลงโฮมแสดงแท่งใจเพื่อตอกย้ำความหักความผูกพันพี่น้องศรีสะเกษกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยสายแฟนครับหมอลำใจเกินร้อยยกมือสูงๆอีกเทื่อหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ